ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า สิงห์บลูร่วมวงล่าเอกิติเก้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านยูโร The Athletic รายงานว่าเชลซีแสดงความสนใจอูโกเอกิติเก้กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยหวังจะปิดดีลตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปี ยิงไป ยี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการในซีซั่นล่าสุด และจากแหล่งข่าวใกล้ชิดสโมสร เขาถูกประเมินค่าตัวไว้ราว หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ แปดสิบสามจุดเก้า ล้านปอนด์ ซึ่งสามารถเจรจาเรื่องโครงสร้างการจ่ายเงินได้ นี่เป็นฤดูกาลที่ สอง ของแข้งฝรั่งเศสในบุนเดสลีกาหลังย้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ แบบยืมตัว ก่อนที่สโมสรจะซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์ถัดมาในราคา สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโร เอกิติเก้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดของลีก โดยซีซั่นนี้เขายิงในลีกไป สิบห้า ประตู เท่ากับโอมาร์มามุชที่ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนมกราคม ช่วยให้แฟรงก์เฟิร์ตจบอันดับ สี่ ของตาราง และได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งที่ สอง ในประวัติศาสตร์ของสโมสร ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง จากการได้แชมป์ยูโรปาลีก อย่างไรก็ตาม ราคาของเอกิติเก้ไม่ถูกแน่ ๆ เพราะแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มีผลงานการขายนักเตะราคาดีอยู่เรื่อยๆ เช่นการขายมามูชให้แมนซิตี้ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร หรือขายรองดานโคโลมูอานีให้แปแอสเช เก้าสิบห้า ล้านยูโร ในปี สองพันยี่สิบสาม เป้าหมายหลักของเชลซีในซัมเมอร์นี้คือการหากองหน้าตัวเป้าและปีกเท้าขวา โดยอีก สอง ชื่อที่กำลังจับตาอยู่ คือเหลียมดีแลบของอิปสวิชทาวน์และเบนจามินเชสโกของแอร์เบไลป์ซิก มิโตมะจ่อทำลายสถิตินักเตะเอเชียค่าตัวแพงสุด หากซบบาเยิร์น สองพันสี่สิบเจ็ด ล้าน คาโอรุ มิโตมะ ดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตัน มีลุ้นกลายเป็นนักเตะเอเชียค่าตัวสูงสุดตลอดกาล หากย้ายซบบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าฉีกสัญญา ห้าสิบห้า ล้านยูโร คาโอรุ มิโตมะ ปีกตัวเก่งทีมชาติญี่ปุ่นวัย ยี่สิบแปด ปีของไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียน มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการลูกหนังเอเชีย เมื่อตกเป็นข่าวว่ากำลังถูกบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบุนเดสลีกาเยอรมัน เล็งคว้าตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้สื่อในยุโรปรายงานว่า ค่าฉีกสัญญาของมิโตมะอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ล้านบาท แต่ล่าสุดมีรายงานว่าค่าตัวพุ่งขึ้นแตะระดับ ห้าสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สองพันสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะเอเชียที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ทันที หากดีลนี้เกิดขึ้น คู่แข่งสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกคืออาร์เซนอลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจในตัวมิโตมะเช่นกัน หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นอย่างต่อเนื่องบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และยังเหลือสัญญากับไบรตันถึงปี สองพัน ยี่สิบเจ็ด หากดีล ห้าสิบห้า ล้านยูโรเกิดขึ้นจริง มิโตมะจะทำลายสถิติค่าตัวของคิมมินแจ กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ ซึ่งย้ายจากนาโปลีไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม กลายเป็นนักเตะเอเชียค่าตัวแพงที่สุดในเวลานั้น อนาคตของคาโอรุมิโตมะกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหากย้ายสู่ทีมระดับท็อปของยุโรป และทำลายเพดานค่าตัวนักเตะเอเชียลงได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้
ลิเวอร์พูลมีหนาว บาเยิร์นสนดึงโคดีกักโป เสริมปีกซ้ายซัมเมอร์นี้ โคดีกักโป ปีกตัวเก่งลิเวอร์พูลถูกบาเยิร์นมิวนิกใส่ชื่อในลิสต์เสริมทัพซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า โดยมีโอกาสอำลาแอนฟิลด์หากได้ข้อเสนอโดนใจ บาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรลูกหนังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีกำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกักโป ปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของลิเวอร์พูลตามรายงานจากฟลอเรียนเพรทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวฟุตบอลคนดังของสกายเยอรมนี เสือใต้กำลังมองหาปีกซ้ายคนใหม่ และล่าสุดกักโปมีชื่ออยู่ในลิสต์ของพวกเขาด้วย นอกเหนือจากคาโอรุมิโตมะ ปีกทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันแอนด์โฮฟแอลเบียน และราฟาเอลเลอาปีกทีมชาติโปรตุเกสของเอซีมิลาน เพรทเทนเบิร์กระบุเสริมว่ากักโปมีโอกาสถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์เช่นกัน หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามา โดยปัจจุบันดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้กักโปซึ่งย้ายมาจาก พี เอส วี ไอน์โฮเฟนเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นให้หงแดงไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัด ทำ สี่สิบเอ็ด ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์
แรชฟอร์ดอำลาแอสตันวิลล่าซอแยกทางแมนยู บาร์ซ่าสนคว้าร่วมทัพ มาคัส แรชฟอร์ด โพสต์อำลาแอสตันวิลล่าหลังหมดสัญญายืมตัวจากแมนยูไนเต็ดพร้อมจุดกระแสอนาคตในตลาดนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ท่ามกลางข่าวบาร์เซโลนาสนคว้าตัวหวังลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า มาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนยูซอเขาต้องมองหาสโมสรใหม่อีกรอบ หลังโพสต์อำลาทีมแอสตันวิลล่าทันทีที่ศึกพรีเมียร์ลีกปิดซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อย่างบริบูรณ์ แรชฟอร์ดถูกแมนยูไนเต็ดปล่อยให้แอสตันวิลล่ายืมมาใช้งานในเดือนมกราคม โดยมีออปชั่นย้ายขาดได้ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยสตาร์ทีมชาติอังกฤษสร้างผลงานยิงได้ สี่ ประตูและ ห้า แอสซิสต์จากการลงสนามให้สิงห์ผงาด สิบเจ็ด นัด สำหรับในช่วง ห้า นัดสุดท้าย ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี พลาดการลงเล่นเนื่องจากเจ็บแฮมสตริง ขณะที่อนาคตการค้าแข้งของเขายังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันต่อเนื่อง จากเจ้าตัวโพสต์ข้อความอำลาแอสตันวิลล่าซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไม่พร้อมเซ็นสัญญากับเขาอย่างถาวร หากสโมสรพลาดโควต้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก อยากขอบคุณทุกคนที่วิลล่า ยกเว้นอาการบาดเจ็บสำหรับ สองถึงสาม เดือนที่น่าทึ่งสำหรับผม นี่คือสโมสรที่วิเศษมาก และผมซาบซึ้งที่แฟนวิลล่าโอบกอดผมตั้งแต่นาทีแรกในสนาม ผู้จัดการทีม สโมสร และสตาฟโค้ชล้วนยอดเยี่ยม ผมรู้ว่ามันเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ที่ไม่ได้พื้นที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งทุกคนทำงานหนักมาตลอดทั้งซีซั่น แต่ผมรู้ว่าสโมสรนี้จะกลับมาอย่างแข็งแกร่งมากขึ้น กองหน้าผีแดงโพสต์ลง ไอ จี เท่าที่ผ่านมาแรชฟอร์ดซึ่งเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดจนถึงปี สองพั พันยี่สิบแปด ถูกสื่อเผยว่าต้องการเล่นให้กับทีมที่ได้ฟาดแข้งถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า และไม่ต้องการย้ายไปหากินในลอนดอน โดยมีบาร์เซโลนาให้ความสนใจอยู่
แมนยูบรรลุดีลคว้าเลี่ยมดีแลบ สามสิบ ล้านปอนด์ เหลือแค่นักเตะตอบรับข้อเสนอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงค่าตัวเลี่ยมดีแลบกับอิปสวิชได้เรียบร้อยที่ สามสิบ ล้านปอนด์ เหลือแค่รอให้นักเตะโอเคเงื่อนไขส่วนตัว หลังเนื้อหอมโดนทั้งเชลซี นิวคาสเซิลรุมแย่งตัว สื่อดังตีข่าว แมนยูเดินเกมไว คุยกับอิปสวิชลงตัวแล้วเรื่องขอซื้อเลี่ยมดีแลบ เหลือแค่รอให้นักเตะตัดสินใจว่าจะตอบรับหรือไม่เท่านั้น แมนยูบรรลุข้อตกลงกับอิปสวิชทาวน์ในการคว้าตัวเลี่ยมดีแลบกองหน้าดาวรุ่งชาวอังกฤษมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชั้นนำ แมนยูกำลังพยายามปิดดีลให้ได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากต้องการสร้างทีมใหม่ให้รูเบน อาโมริม กุนซือชาวโปรตุเกส หลังฤดูกาลที่ผ่านมาทำผลงานน่าผิดหวังไม่มีแชมป์ติดมือเลย และจบแค่อันดับ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีก ดีแลบวัย ยี่สิบสอง ปี เพิ่งย้ายจากแมนซิตี้มาอยู่กับอิปสวิชเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาท และยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูในซีซั่นที่ผ่านมา จนกลายเป็นเป้าหมายเสริมทัพของทั้งแมนยู เชลซี นิวคาสเซิล และเอเวอร์ตัน อี เอส พี เอ็น รายงานว่า แมนยูบรรลุข้อตกลงกับอิปสวิชในการดึงดีแลบเสริมทัพด้วยค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท และน่าจะเป็นแนวรุกใหม่ต่อจากมาเตอุส คุนยากองหน้าวูฟแฮมตัน ขั้นตอนต่อไปที่จะทำให้แมนยูปิดดีลสำเร็จ คือไปตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับดีแลบให้ได้ หลังตัวนักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะย้ายไปเล่นให้ปีศาจแดงหรือทีมอื่น ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ